ทีห้องประชุมสากลการเกษตรบ้านแพ้วจำกัดตำบลบ้านแพ้วอำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาครสภาเกษตรกรจังหวัดสมุทรสาครจัดโครงการเสริมสร้างวัฒนธรรมองคอ์กรเนื่องในวันสถาปนาสภาเกษตรกรแห่งชาติครบรอบ13ปีโดยมีนายพิรุณรวดนาคตนตรีในอำเภอบ้านแพ้วได้เป็นประธานอ่านสารจากนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายยกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ และนายสักดาเนติพัฒน์ประธานสภาเกษตรกรจังหวัดสมุทรสาครอ่านสาร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์มีหัวหน้าส่วนราชการในกระทรวงเกษตรและสหกรณ์สมาชิกสภาเกษตรกรจังหวัดสมาชิกสหกรณ์การเกษตรบ้านแพ้วจำกัดเกษตรกรองค์กรเกษตรกรเข้าร่วมโครงการโดยประธานสภาเกษตรกรจังหวัดสมุทรสาคร กล่าวว่าวันนี้ได้มีการจัดก,กิจกรรมทำบุญถวายสังฆทานพาทหารแด่พระสงฆ์จำนวน9้ารูปและมอบข้าวสารน้ำดื่มให้กับเกษตรกรพร้อมได้รับฟังปัญหาความต้องการของเกษตรกรทั้งนี้เพื่อเป็นการสร้างเสริมวัฒนธรรมองค์กรและทัศนคติรวมถึงค่านิยมร่วมและการสร้างความสัมพันธ์ความเข้าใจให้เกิดความรักและศรัทธานในองค์กรเพิ่มประสิทธิภาพในการปฏิบัติงานตามกรอบหน้าที่แห่งกฎหมายและเป็นการรำลึกถึงวันสถาปนาสภาเกษตรกรแห่งชาติ และการยึดมั่นในการทำหน้าที่ในฐานะตัวแทนเกษตรกรรวมถึงเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ภารกิจบทบาทหน้าที่ผลการดรําเนินงานที่ผ่านมาและภารกิจที่สําคัญที่จะดําเนินการต่อไปในอนาคตของสภาเกษตรกรแห่งชาติในฐานะองค์กรสะท้อนปัญหารักษาและคุ้มครองสิทธิเกษตรกรต่อไป พาเกษตรกรเนี่ยเป็นองค์กรหนึ่งที่ทำงานเชิงรุกอยู่ใกล้ชิดกับพี่น้องเกษตรกรมากที่สุดแล้วก็ให้ความสำคัญกับปัญหาทุกปัญหาทุกมิติแม้ปัญหานี้จะเป็นปัญหาที่เพิ่งเกิดขึ้นหรือว่าปัญหาเล็กๆน้อยๆผมมองว่า สภาเกษตรกรก็จะรีบลงมาดูแลแก้ไขได้ทันท่วงทีไม่ปล่อยให้ปัญหานี้หมักหมมยาวนานจนกลายเป็นปัญหาใหญ่แล้วก็นำไปสู่การใช้งบประมาณที่สูงในการแก้ปัญหาอันนี้เป็นข้อดีของสภาเกษตรกรยกตัวอย่างอย่างเช่นในเรื่องของปลาหมอครางดำที่แพร่ระบาดในเขตอำเภอบ้านแพ้วหรือว่าจังหวัดสมุทรสาครเนี่ย สภาเกษตรกรก็ไม่ได้นิ่งนอนใจรีบลงมาดูแลแล้วก็แก้ไขจนนำไปสู่การควบคุมการแพร่ระบาดของปลาหมอคางดำเนี่ยให้อยู่ในกรอบในขอบเขตอันนี้ก็ถือว่าเป็นผลงานของสภาเกษตรกรที่ผมเห็นแล้วสามารถแก้ไขและจับต้องได้ เนื่องในวันสถาปนาสภาเกษตรกรครบรอบ13ปีก็อยากให้อาสภาเกษตรกรเป็นองค์กรที่พึ่งของพี่น้องชาวเกษตรกรแล้วก็สามารถวิ่งเข้ามาดูแลแก้ไขในเรื่องปัญหาแม้จะเป็นปัญหาเล็กๆน้อยๆดังที่ผมกล่าวไปข้างต้นนะครับก็อยากให้สภาเกษตรกรอยู่คู่กับเกษตรกรในระดับฐานลากต่อไปในอนาคตขอบพระคุณมากครับเนื่องในวันสถาปนาสภาเกษตรกรแห่งชาติครบรอบ13ปีก็ ถือว่าเป็นวันสําคัญวันหนึ่งนะครับที่สภาเกษตรกรแห่งชาตินะครับได้มีการจัดตั้งขึ้นมาแล้วก็ประกอบกับการให้มีสภาเกษตรกรจังหวัดนะครับในการที่จะรับเรื่องราวต่างๆของเกษตรกรทุกสายการผลิตนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องปัญหาอุปสรรคเรื่องราคาผลผลิตเรื่องปัญหาต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเกษตรกรในทุกสาขาการผลิตนะครับได้มีสภาที่จะ มีการพูดคุยวิเคราะห์มีการอ่านแผนต่างๆหรือว่ามีการสืบทอดนโยบายของรัฐบาลนะครับแล้วก็สิ่งหนึ่งที่สําคัญก็คือสภาเกษตรกรในดับจังหวัดนะครับที่จะเป็นตัวสะท้อนให้ทราบถึงปัญหาต่างๆในพื้นที่นะครับไม่ว่าจะเป็นปัญหาด้านการเกษตรปัญหาการพัฒนาผลิตภัณฑ์สายพันธุ์ของการเกษตรต่างๆนะครับในทุกด้านเนี่ยรวมทั้งปัญหาด้านราคาผลผลิตตกต่ำ ครับสะท้อนไปสู่ของรัฐบาลนะครับส่วนหนึ่งก็เป็นการเชื่อมโยงแผนงานนะครับของพื้นที่ไปสู่สภาเกษตรกรแห่งชาตินะครับให้เสนอเข้าเป็นแผนงานหรือเป็นนโยบายการแก้ไขปัญหาให้กับรัฐบาลนะครับที่ได้มีนโยบายมาเป็นในระดับประเทศนะครับระดับชาติในการแก้ไขปัญหาให้กับเกษตรกรนะครับในครั้งนี้ก็ถือว่า,ามีความสําคัญที่จะต้องให้สภาเกษตรกรระดับจังหวัดเนี่ยครับเคลื่อน การทํางานอย่างแท้จริงนะครับที่เป็นรูปธรรมนะครับเพื่อสะท้อนเรื่องราวปัญหาต่างๆของเกษตรกร,กรไปสู่รัฐบาลให้ใหได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับในโอกาสครบรอบวันสัปดาหนาเกษตรกรแห่งชาติใน13ปในีในปีนี้นะครับก็ขออำนวยพรให้สมาชิกสภาเกษตรและก็เกษตรกร,กรทั้งในพื้นที่ของจังหวัดและก็ในระดับชาตินะครับทุกคนก็ขอให้มีความเข้มแข็งนะครับในเรื่องการขับเคลื่อน การทํางานนะครับแล้วก็ให้แก้ไขปัญหาราคาผลผลิตตกต่ำนะครับแก้ไขปัญหาเรื่องของศัตรูพืชน,นะครับรวมทั้งในเรื่องของการผลิตนะครับโดยการนำวัตรกรรมต่างๆเหล่านี้เข้ามา,าช่วยสนับสนุนในการก้าวื่อนในอนาคตให้ได้ผลสมทธ็ต่อไปนะครับแล้วก็ใหท้ทุกท่านได้มีความอ,าอดทนนะครับในการทํางานรวมทั้งให้มีการส่งเสริมกลุ่มเกษตรกร,กรให้มีความยั่งยืน มีความมั่นคงแข็งแรงสืบต่อไปในอนาคตรครับ นับสนุนโดยท่าเรือแหลมทบังศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกของอาเซียน